เพลงเพราะฟังสบายมากมายสาระกับรายการสาระบนเส้นเสียง สวทสตูล
สถานการณ์เรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะคุณผู้ฟังหลายจังหวัดทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงเกินค่ามาตรฐานค่ะข้อมูลล่าสุดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอวโดยสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือ จิสด้า นะคะได้ร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกรมควบคุมมลพิษมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก่อติดสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แบบรายชั่วโมงนะคะด้วยข้อมูลจากดาวเทียมผ่านแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นนะคะโดยข้อมูลเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนในช่วงเวลา แปดนาฬิกาพบว่า สิบสอง จังหวัดมีค่าฝุ่นเกินมาตรฐานแล้วอยู่ในระดับสีแดงคุณผู้ฟังซึ่งมีผลกระทบต่อสุขภาพและระบบทางเดินหายใจนะคะ สิบสอง จังหวัดที่ว่านั้นอยู่ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเชียงราย หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเชียงใหม่ หนึ่งร้อยสี่จุดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรพะเยา เก้าสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนครพนม เก้าสิบสามจุดเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแม่ฮ่องสอน เก้าสิบสามจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรลำปาง เก้าสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรน่าน แปดสิบแปดจุดเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรลำพูน แปดสิบแปดจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอำนาจเจริญ แปดสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะแพร่ แปดสิบสองจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรบึงกาฬ แปดสิบจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอุบลราชธานี เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะนั่นคือ สิบสอง จังหวัดทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เกินค่ามาตรฐานอยู่ในระดับสีแดงเลยค่ะส่วนอีก สิบเก้า จังหวัดโซนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เกินค่ามาตรฐานเหมือนกันซึ่งอยู่ในระดับสีส้มนะคะ ทางฝั่งของกรุงเทพมหานครคุณภาพอากาศดีมากทั่วทุกเขตในพื้นที่นะคะส่วนทางแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นนะคะก็มีการคาดการณ์ปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยว่าหลายพื้นที่จะมีค่าคุณภาพอากาศที่ยังคงมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วก็ยังคงอยู่ในโซนเดิมคือภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะซึ่งถ้าพูดถึงข้อมูลบนแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นคุณผู้ฟังเขาใช้เทคโนโลยีดาวเทียมร่วมกับ เอ ไอ นะคะในการวิเคราะห์ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แบบรายชั่วโมงในทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะคะร่วมกับการใช้ข้อมูลการตรวจวัด พี เอ็ม สองจุดห้า จากกรมควบคุมมลพิษซึ่งข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษเนี่ยจะเป็นลักษณะในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในแต่ละช่วงเวลาแล้วก็เอามาเฉลี่ยนะคะอย่างเช่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่ แปดนาฬิกาเมื่อวานจนถึง แปดนาฬิกาวันนี้ก็เป็นค่าเฉลี่ยณ แปดนาฬิกาแบบนี้เป็นต้นนะคะแต่ว่าในส่วนของแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นที่ใช้เทคโนโลยีดาวเทียมกับ เอ ไอ ก็จะสามารถวิเคราะห์ค่าฝุ่นแบบรายชั่วโมงได้นอกจากนั้นก็มาร่วมกันกับข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะแล้วก็ข้อมูลแหล่งกำเนิดฝุ่นจุดความร้อนต่างๆ ฮอตสปอต ก็เอามารวบรวมเป็นข้อมูลด้วยทีนี้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องอีกมากก็สรุปในรูปแบบข้อมูลตัวเลขและค่าสีในระดับต่างๆซึ่งเราที่เป็นผู้อ่านเข้าไปใช้งานแอปพลิเคชันนี้เนี่ยก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังต้องการหรือว่าสนใจที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นนะคะ คุณผู้ฟังก็ดาวน์โหลดได้ฟรีเลย พิมพ์ภาษาไทยได้เลยเช็คฝุ่นในระบบ iOS หรือ Android นะคะ ดาวน์โหลดฟรีแล้วก็ใช้งานได้เลยทันทีนะคะนอกจากนั้นแล้วต้องฝากไปถึงพี่น้องประชาชนนะคะ อย่างถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดบ้านเราไม่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่าฝุ่นไม่ได้เกิน แต่ถ้าเราไปต่างจังหวัดที่อาจจะมีนะคะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกิน คุณผู้ฟังตรวจเช็คเรื่องของค่าฝุ่นผ่านแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นได้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำก็คืออยู่ในที่โล่งแจ้งเมื่อไหร่เราสวมหน้ากากตลอดเวลาป้องกันผลกระทบที่อาจจะตามมาโดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจค่ะ
เพลงเพราะฟังสบายมากมายสาระกับรายการสาระบนเส้นเสียง สวทสตูล